ไม่พูดแล้ว
ว้าว วันนี้นะคะ เรามาทำสามชั้นค่ะ ทอดกระเทียม หอมมากเลย หอมมากเลยนะคะ โอ้ร้อนค่ะ อากาศร้อนค่ะ <laughs> เหงื่อแตกค่ะ ใช้เวลาสักครู่นะคะ เพราะว่าเราจะใช้ไฟอ่อน เพราะว่ามันจะได้ ไม่ไหม้ค่ะ แอบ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  หอมหอมมากเลย หอมรากผักชีค่ะ อะไรนะ สามเกลอมีอะไรมั่ง สามเกลอมีอะไรมั่งนะคะ
รากผักชี กระเทียม พริกไทย
หอมมากเลยนะคะ หอมฉุดๆเลยค่ะ รอสักครู่นะคะ อาตัดมาดูแมวนะคะ อันนี้ ผู้เฝ้าและผู้ติดตามค่ะ ดูนะคะ อุ้ยช่วยด้วยค่ะ โอ้กระดิกหางค่ะ โอ้ยช่วยอะค่ะ ระหว่างเรารอหมูทอดเราก็มาดูแมวนะคะ โอ้ยน่ายักษ์ด้วยค่ะ ไปดูกับข้าวแป๊บนึงนะคะ กลับมาดูที่หมูต่อเริ่มได้แล้วนะคะ สีเริ่มน่ากินมากเลยค่ะ เริ่มแหละ หอมหอมกลิ่น เขาเรียกอะไรอะ
โอเค สามเกลือ
กลิ่นหอมสามเกลอ มันหอมกระเทียม แล้วมันก็หอมเหมือนแบบพริกไทย เนี่ยนะคะ สีเริ่มแบบน่ากินมากเลยนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเนาะ บางคนก็อาจจะแบบว่า ทอดให้แห้งเลย
ไม่อะปาล์มกินแบบนี้เลยเหรอ
เอาหน่อยก็ได้ค่ะ <laughs> ไม่ต้องฉ่ำขนาดนี้ก็ได้ค่ะ แต่ก็น่ากินอยู่ แต่ต้องให้แบบว่ามัน เขาเรียกอะไร
นุ่ม
กรอบๆหน่อย เพราะว่ามันมีความที่มันเป็นสามชั้นเนาะ มันจะมีมัน สีเริ่มน่ารับประทานละค่ะ
ทอดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ
ทอดไฟอ่อนๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหมูมันจะ ไหม้ได้ เพราะว่า
ได้สุกทั่วถึง
ไม่งั้นข้างนอกมันจะไหม้ ข้างในมันจะไม่สุก แต่นี่สีเริ่มได้ ก็อีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เรามาดูกัน
โอ้ยไฟแรง
ตอนนี้ก็เริ่มได้แล้วนะคะ จะเอาขึ้นแล้วนะคะ โอ้โห น่ากินมากๆค่ะ สีแบบ
ไฟกระเด็น
ระวังกระเด็น ว้าว น่ากินมากๆเลย
ว้าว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 
อันนี้ซื้อหมูมาเท่าไหร่นะสามชั้น ครึ่งโล
ร้อย อันนี้หมูสามชั้นครึ่งโลแต่ทำไม่ถึงนะคะ จำไม่ได้ค่ะ100 กว่าบาทมั้ง
นี่ถ้าไปซื้อที่ร้านก็ไม่ได้ราคา
โอ้ที่ร้านไม่ได้แบบนี้หรอกอันนี้ยังไม่ทำไม่ถึงครึ่งโลเลย เดี๋ยวเราจะทำอันนี้ก็คือเมนูแรกนะคะเดี๋ยวเราจะมี เมนูที่สองวันนี้เราทำ3เมนูนะคะอันนี้เมนูแรก นี่นะคะกระเทียม น่ากินมาก เดี๋ยวเราจะมีเมนูที่3นะคะ เดี๋ยว รอสักครู่นะคะเอาแค่นี้ก่อน ต่อไปนะคะเมนูที่2นะคะ อันนั้นหมูสามชั้นนะคะไปแล้วนะคะใส่จานแล้วเดี๋ยวให้ดูนะคะน่าทานมาก ส่วนอีกเมนูนะคะ บ้านนี้มีแต่ของทอดๆค่ะอันนี้ซี่โครงนะคะซี่โครงหมูทอดนะคะ อันนี้เราเพิ่งลงไปเมื่อสักครู่นะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เราค่อยกลับมา อีก สักครู่นะคะ อันนี้ตอนนี้เรารอก่อนนะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะไฟอ่อนๆเช่นกันค่ะ อันนี้เป็นซี่โครงนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกลับมาดูอีกสักรอบนึงนะคะ มาดูต่อนะคะอันนี้กระดูกหมูก็
ซี่โครงหมูอ่อน
ซี่โครงหมูอ่อนเหรอไม่ใช่กระดูกหมู
ไม่ได้
เรียกผิดใช่ไหม ซี่โครงหมูอ่อนนะคะ เริ่ม น่ากินมากเลยค่ะ ว้าว โหหอมมากหอมกระเทียม ก็คือเราใช้น้ำมันจาก ที่เราทอดหมูสามชั้นเมื่อสักครู่นี้นะคะแต่ว่า หอมมาก เดี๋ยว รอสักครู่ค่ะเดี๋ยวมาดูอีกสัก
ไก่ละ
ตอนนี้ กระดูกหมูนะคะ
ซี่โครงหมูอ่อน
ซี่โครงหมูอ่อนเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เราจะตักขึ้นแล้วนะคะ สีเหลือง น่ากินมากค่ะหอมมาก หอมพริกไทยมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะตักขึ้นจานแล้วนะคะ ปิดแก๊สก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยไปเข้าเมนูที่3นะคะอันนี้เรา ตักขึ้นก่อนนะคะให้มันสะเด็ดน้ำมัน ดูค่ะดูนะคะน่ากินมากเลยนะคะ อันนี้ซี่โครงหมูอ่อนนะคะ นี่นะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะคะ เราก็เอาไปใส่รวมกับ หมูที่เราทอดเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือหมูสามชั้นนะจ๊ะ นะคะ รวมไปเลยค่ะ ตระกูลหมูค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูเมนูที่3กันนะคะสักครู่จ้ะ เมนูที่3นะคะ ทุกบ้านต้องมีค่ะ มาม่าค่ะ ทายที่เขาว่าเราจะทำอะไร ไม่ใช่มาม่าต้มแน่นอนค่ะ มันคือยำมาม่าค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เส้นเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะ
ไม่ให้มันสุกจนเละ
ไม่ให้มันสุกจนเละเกินไปนะคะ เราก็จะลวก พอประมาณนะคะ เพราะว่าเราต้องเอาไปยำอีก เราก็จะเส้นพอมาให้มันเหนียวนุ่ม หนุบๆนะคะ คนทำเหมือนคล้ายๆแบบว่า ไม่มีแรงนะคะ มือสั่น
ใช่ ไม่มีแรงหนีบ
คีบเส้นยังไม่ไหวเลยค่ะดู อันนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะมายำต่อนะจ๊ะ อันนี้ก็คือใส่ ฮอทดอกนะคะ
ฮอทดอกมันสุกอยู่แล้วให้มันเจอความร้อนหน่อย
ฮอทดอกสุกอยู่แล้วเขาจะลวกนิดนึงนะคะ
ปล่อยลวกไป
ลวกสักครู่นะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงนะคะ เพื่อ ให้มีรสชาติก็คือเป็นเครื่องปรุงของ เส้นมาม่าเนี่ยนะจ๊ะ แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบเค็มก็เพิ่มเติมได้นะคะ
ใส่ไม่หมด ลง
อันนี้ขั้นตอนการปรุงนะคะ
อ่า
มีตัวช่วยค่ะ มีตัวช่วยมาหนึ่งตัว
พริกไม่ได้ลูก
ไม่เอาไม่เอามันร้อนพริก
พริกลง
มันร้อนมันร้อนไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันร้อนมันร้อนหนูลงไปก่อน แง่ หนูลงไปก่อนชี หนูลงไปก่อนชีคะ อันนี้อยากจะช่วยนะคะ แต่เหมือนวุ่นวายค่ะ <laughs> นี่นะคะ ไม่แน่ใจว่าตัวช่วยหรือตัวป่วน ซนนะคะซน นี่นะคะ
ตัวป่วนประจำบ้าน
ซนซนนะคะซนซนนะคะหนูอยากช่วยอ่ะพิกลี่ อยากช่วยเหรอลูก ช่วยไม่ได้นะหนูว่าหนูไปกินอาหารหนูไป อันนี้ของคนนะคะหนูกินไม่ได้นะคะ เข้าใจไหมคะเข้าใจไหมคะ นั่นยักษ์ใช่ กลับมาดูต่อค่ะ เจอตัวป่วนไหมนะคะบีบมะนาวหน่อยนึง ใส่อะไรเพิ่มอีกไหมคะ
คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน ให้เข้ากันคนให้เข้ากัน เส้นกำลังดีนะคะ ไม่เละไปแล้วก็ไม่แข็งไปนะคะ กำลังน่ากินมาก ตอนนี้เริ่มหิวแล้วค่ะเริ่มมองจานข้างๆแล้วค่ะ <laughs> เราใส่ไส้กรอกฮอทดอกไปแล้วนะคะ ต่อไปถึงตอนใส่ผักนะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ เริ่มน่ารับประทานมาก โอ้ย โอ้ย
เป็นอะไรคะ
หิวค่ะ อยากกิน ว้าว สีสันน่ากินมาก
มันไม่ได้ยำในหม้อ มันก็เลยจะ
อันนี้เรา
คลุกยากหน่อย
ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติ เราทำตามธรรมชาติค่ะ สีสันสวยงามนะคะ
ชิมหน่อย
จะชิมนิดนึงนะคะ กินเป็นสปาเกตตี้เลยนะคะ
ไม่นิด ไม่นิดละ
ไม่นิดแล้วค่ะ เริ่มหิวแล้วค่ะ คนทำ
เป็นคำเลย
<laughs> เป็นไงคะ ต้องเพิ่มเติมอะไรไหมจ๊ะ
ไม่เพิ่ม
ไม่เพิ่มแล้วนะคะ อร่อยมาก
ขอเปลี่ยนไปจาน
จะเปลี่ยนใส่จานนะคะ จะแต่งให้ สวยงาม
โอ้
<laughs> พอไหมนะ เหมือนจานเล็กไปปะ
นะ
ไม่เอาช้อนไอ้นี่
ไม่เป็นไร
ถนัดเปล่า นี่นะคะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ <laughs> ไม่ทันใจค่ะ เริ่มเขี่ยรุนแรง
โอ้
น่ากินมากเลยค่ะ ดูสีสันนะคะ
โอเค
น่ารับประทานมากค่ะ ให้ดูชัดๆนะคะ อันนี้นะคะ นี่
ป่ะ
อันนี้นะคะ ตะครู่ค่ะ อันนี้คนทำนะคะ คนทำเหงื่อแตกเลยนะคะ อันนี้ คนถ่ายนะจ๊ะ ตัวป่วนอยู่นี่จ้า บ๊ายบายค่ะ